ราตรีสวัสดิ์นะคนดื้อ น้องพีทอาจจะโดนคุณธีร์ส่งเข้านอนจนหลับไปแล้ว แต่สำหรับคนดูอย่างเรากลับตื่นเต็มตาตั้งแต่ซีรีส์ on air ได้แค่ EP แรก เพราะนาทีนี้คงไม่มีอะไรจะฮอตไปกว่าซีรีส์วายจากค่าย GMM อย่างเรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์อีกแล้ว เพราะความทำถึงทำเกินของนักแสดงทุกคนที่ต่างก็ตีบทแตกกันทั้งนั้นวลีเด็ดของคุณธีร์จึงไวรัลจนกลายเป็นมีมดังไปทั่วประเทศ และความฮอตนี้ก็ไม่ใช่แค่กับตัวซีรีส์อย่างเดียว แต่ก็ยังเผื่อแผ่ไปถึงต้นฉบับอย่างนิยายเรื่องนี้อีกด้วย กว่าจะหาซื้อจนได้นิยายมาถืออยู่ในมือ ก็เรียกได้ว่าโดนขยี้หัวใจจนป่นปี้อยู่ตั้งนาน ไอเราก็อยากเก็บรูปเล่มซะด้วย ถ้าซื้อแบบอีบุ๊กก็คงจะได้อ่านไปตั้งนานแล้ว และสำหรับใครที่ดูซีรีส์เรื่องนี้ แล้วตกหลุมรักคุณธีร์แบบถอนตัวไม่ขึ้น ไหนจะความน่ารักของน้องพีทความเค้กกล้ามของโมกับมาเฟียลูกหมาอย่างโรม และอยากจะทำความรู้จักกับต้นฉบับบ้าง ว่าเสน่ห์ของนิยายเรื่องนี้จะคล้ายกับตัวซีรีส์ที่ทำสาววายอย่างเราหัวเราะคิกคักกันหรือเปล่า ก็มาฟังรีวิวกันได้เลย เนื้อเรื่องในนิยายช่วงแรกจะดำเนินไปเหมือนกับในซีรีส์เลย เริ่มต้นจากฉากการทำงานของพีชช่างภาพระดับแนวหน้าของประเทศ ที่ฝีมือดีถึงขนาดสามารถถ่ายนายแบบ no name อย่างอารัน ให้โดดเด่นและโด่งดังอย่างทุกวันนี้ได้ และแม้จะเป็นช่างภาพอิสระ แต่เขาก็มักจะทำงานอยู่ในบริษัทน้ำหอมอย่างอาเซนี่อยู่บ่อยครั้ง เพราะน้องสาวเพียงคนเดียวอย่างพลับที่ทำงาน full time อยู่ในบริษัทนี้ มักจะรับฝากงานมาให้เขาทำเสมอ แต่พีทก็ไม่เคยพบกับท่านประธานของบริษัทอาเซนี่มาก่อน และทำได้แค่อ่านข่าวของอีกฝ่ายผ่านสื่อต่างๆ ก็เท่านั้นจนกระทั่งงานเลี้ยงฉลองปิดกล้องในครั้งนั้น ที่ทำให้เขาต้องเอาตัวเข้าไปขัดขวาง และช่วยเหลืออารันให้รอดพ้นจากพวกคนหน้าตาน่ากลัวที่กำลังยืนล้อมอยู่ นั่นจึงเป็นครั้งแรกที่เขาได้พบกับพระเอกอย่างธีรกิจเคียนอาเซนีท่านประธานบริษัทลูกครึ่งไทยรัสเซีย ที่มีใบหน้าดุดันกับดวงตาสีเทาเป็นเอกลักษณ์และส่วนสูงที่มากกว่า 190 เซนติเมตรเขาคือชายหนุ่มที่ต้องการจะ one night stand กับอารันแค่นั้น แต่หลังจากโดนปฏิเสธ คนที่เขาหมายตาก็ถูกพีทพาตัวออกไป คุณธีร์ถึงได้ยอมเลิกลาเพราะหมดอารมณ์ แต่ก็ยังไม่วายแวะมาจิกกัดพีทว่ายุ่งไม่เข้าเรื่องก่อนจะประกาศกร้าวว่าคนอย่างฉันอยากได้อะไรก็ต้องได้ เล่นเอาพีทหัวเราะจนลืมกลัวตายไปเลย และใครจะไปคิดว่าหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ท่านประธานบริษัทอย่างคุณธีร์จะขยันโผล่เข้ามาประชิดตัวเขาอยู่ทุกครั้งที่มีโอกาส แม้จะสับสนไม่น้อย แต่พอคิดได้ว่าตัวเองคงเป็นแค่ที่ปรึกษา และเป็นสะพานให้อีกฝ่ายเริ่มต้นความสัมพันธ์กับอารัน เขาก็เลิกสงสัยเรื่องนี้อีก แต่กลับต้องมาปวดหัวกับความพูดยากเข้าใจยาก และความแปลกของเจ้านายคนนี้แทน เรียกได้ว่าหน้ามึนหน้าดุไปพร้อมๆกันเลย แต่พีทก็ไม่อยากจะกลัวเจ้านายคนนี้เหมือนแต่ก่อนอีกต่อไปแล้ว แถมยังตัวติดกับคุณธีร์อยู่ทุกวัน จนคนในบริษัทเข้าใจผิดว่าน้องพีทกำลังโดนคุณธีร์จ้องจะเล่นงานอยู่ ทั้งๆที่ความจริงแล้วคุณธีร์กำลังเดินหน้าจีบอยู่ต่างหากเรียกได้ว่าเป็นนิยายวายที่อ่านแล้วอบอุ่นหัวใจไม่น้อย เพราะเราจะสัมผัสได้เลยว่าคุณธีร์ทุ่มเทให้กับน้องพีทและทุ่มเทให้กับความรักครั้งนี้ขนาดไหน แต่คุณธีร์ในซีรีส์จะออกแนวตลกแถมยังน่ารักน่าเอ็นดูมากกว่า ส่วนคุณธีร์ในนิยายก็จะออกแนวดุๆหน่อย แม้จะเบียวไม่ต่างจากในซีรีส์ก็เถอะ แต่ภาพรวมของนิยายเรื่องนี้ก็ไม่ได้หวือหวา หรือตลกเสียเส้นเหมือนในซีรีส์ แต่ก็เป็นความรู้สึกที่อ่านจบแล้วอิ่มเอมใจไม่น้อย เพราะเรากำลังอ่านความรักดีๆของใครสักคนอยู่ และการอ่านนิยายก็จะทำให้เรารู้รายละเอียดเล็กๆมากขึ้น หรือสิ่งที่ซีรีส์อาจจะไม่ได้นำมาเล่าให้ฟัง ถ้าใครรักตัวละครในซีรีส์เรื่องนี้ ก็ขอแนะนำว่าควรจะซื้อแบบนิยายมาอ่านด้วย เพราะมันจะทำให้เราได้รู้จักกับตัวละครมากขึ้น และรู้ความคิดในใจของตัวละครมากขึ้นด้วย แต่ต้องบอกก่อนว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัว ของคนที่ดูซีรีส์ก่อนแล้วค่อยซื้อนิยายมาอ่านทีหลัง ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าส่วนตัวชอบแบบซีรีส์มากกว่า แต่เรื่องแบบนี้สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นปักตะกร้าไว้ให้แล้ว ใครสนใจก็ลองไปอ่านกันดูนะทุกคน